เอ่อตัวผมชื่อฮัทนะครับ อันนี้เป็นร้าน Hourglass Cafe เอ่อร้านเราเป็นร้านกาแฟที่มีอาหารด้วย ไอเดียของการเปิดร้านเนี่ยมาจากเริ่มต้นก่อน ผมเบื่อการทำงานออฟฟิศแล้วก็เลยไปเรียนทำอาหาร เพราะว่าเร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 าหา passion ตัวเราก่อน พอเราไปเรียนปุ๊บกลับมาเนี่ยโชคดีที่ที่บ้านอ่ะมีพื้นที่ตรงนี้พอดี ผมก็เลยเออโอเค เราขอเปิดร้านได้ไหมที่บ้านอนุญาตเอ่อ concept ที่ผมอธิบายที่บ้านไป ก็คือร้านเนี้ยมันเป็นคือผมไปไปอเมริกา ผมไปเจอเอ่อบรรยากาศของอากาศที่มันหนาวเงี้ยพอถึงช่วงหน้าร้อนอ่ะ คนก็อยากจะออกมาใช้ชีวิตไงพอเราไปเห็นอย่างนั้นปุ๊บเราแบบเฮ้ยประเทศเราโชคดีอ่ะประเทศเราที่แบบคนสามารถแบบ enjoy กับไอ้เรื่องพวกเนี้ยได้ตลอดปีแล้วกัน ก็เลยอยากให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยลองมาอยู่กับธรรมชาติดูบ้างไหมเอ่อเมนูเด็ดเอาเป็นข้าวก่อนแล้วกันถ้าเป็นอาหารเนี่ยมันจะมีเมนูเอ่อที่ชื่อว่าหมูขยี้คือจะเป็นหมูสับเนี่ยไปผัดกับเครื่องปรุงต่างๆครับแต่ว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ให้มันแบบกึ่งสุกกึ่งดิบทีนี้ตัวไข่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับซอสของหมูไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ที่คนชอบกันมากๆก็คือตัวข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือ อันนี้เป็นเมนูจริงๆเป็นเมนูง่ายๆแต่ว่าเราคือผมมีความเชื่อแบบนี้ครับว่าอาหารที่ง่ายๆอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันจะอร่อยขึ้นถ้าเราใส่ใส่ความใส่ใจลงไปอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่มที่เป็น signature เลยผมมีอยู่ตัวหนึ่งที่ชอบมากผมเรียกมันว่า Wake Up Call เป็นกาแฟกับเลมอนโดยที่คือผมกลับมาผมเจอกับเมนูที่เป็นกาแฟกับน้ำผลไม้เยอะหลายอย่างหลายที่เขาพยายามทำแต่ว่าผมรู้สึกชิมแล้วผมไม่ไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่นักเราก็เลยลองเลือกจากสิ่งที่ที่เราชอบเลยละกันเราชอบเราชอบทานเลมอนใช่ไหมเราชอบทานกาแฟใช่ไหมเราก็เลยลองเอามันมารวมกันดูทีนี้เราก็ใส่ความสดชื่นเข้าไปโดยที่เราเติมโซดาเข้าไปด้วยก็เป็นที่มาของชื่อ Wake Up Call เพราะทุกอย่างที่เรากินเนี่ยไม่ตื่นให้มันรู้ไป ร้านผมตั้งอยู่ ถนนศาลาธรรมศพครับ อยู่ระหว่างเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างสายสองกับสายสามครับ ถ้าจะมาเข้าจากสายสองมาก็จะใช้ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็ถึงร้านละอยู่ทางขวามือ ถ้ามาจากทางสายสามก็เลยสนามบอลเดอะฟุตซอลร้านผมอยู่ซ้ายมือ ร้านเราเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ ปิดวันจันทร์ เวลาก็แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น